ก่อนเริ่มสวด ขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงพระรัตนตรัย และสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี บัดนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน กล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยผูกพันกันมา ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือใจ ด้วยอานุภาพแห่งพุทธคุณ พระคาถานี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้โดยฉับพลัน เวรกรรมขาดจากกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ความติดขัดทั้งปวงจงคลี่คลาย เมื่อพร้อมแล้ว ขอเชิญตั้งจิตและเริ่มสวดพระคาถาไปพร้อมกันครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอะปลาทังขมะทะเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอะปลาทังขมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพระพุทธเจ้าจงใจหรือประมาทพลั้งพลาดล่วงเกิน บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย จะส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศ สุขสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายหายสิ้น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างกรรมสร้างเวรกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ทุกภพทุกชาติ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา นะโมพุทธายะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะละหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิทิภาคสมิง โมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาละกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ละตนังปุละโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาละสันทิตา ชินา นานาวลสังยุตตา สัตตปากาละลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุละโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จลามิชินะปัญชเลติ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจในทุกภพทุกชาติ ทุกกับทุกกัน ขอเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย โปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆ ที่ใครได้กระทำกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน โปรดดลใจให้เขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตและคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้า สาธุ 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 ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหะลันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรุปัจฉยาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัจฉยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวลีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวลีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ